ดูลำดับเหตุการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีนะคะ ซึ่งก็ส่งให้สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดทุกขณะค่ะ เริ่มตั้งแต่เมื่อปลายปีนะคะ วันที่ 12 ธันวาคม ปี 2555 เกาหลีเหนือได้มีการปล่อยจรวดขึ้นสู่วงโคจรนะคะ โดยอ้างว่าเป็นการส่งดาวเทียมสื่อสาร แต่เหตุการณ์ที่ทำให้ทั่วโลกจับตามองมากที่สุดคือวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่เกาหลีเหนือทดสอบนิวเคลียร์ใต้ดินเป็นครั้งที่ 3 ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นนำไปสู่การลงมติคว่ำบาตรของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติในวันที่ 7 มีนาคม และในวันที่ 11 มีนาคมการเริ่มร่วมการซ้อมรบประจำปีของกองทัพเกาหลีใต้และสหรัฐก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเกาหลีเหนือเป็นอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้นวันที่ 19 มีนาคมสหรัฐได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 บินเหนือน่านฟ้าเกาหลีใต้ในระหว่างการซ้อมรบด้วยวันที่ 27 มีนาคม เกาหลีเหนือตอบโต้ด้วยการตัดสายด่วนทางทหารกับเกาหลีใต้ที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างสองเกาหลี แต่ดูเหมือนว่าสหรัฐและเกาหลีใต้ไม่สนใจแรงกดดันจากเกาหลีเหนือเลยค่ะ สหรัฐส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดสเตลท์รุ่น B2 บินเหนือน่านฟ้าเกาหลีใต้ในระหว่างการซ้อมรบอีกในวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นเกาหลีเหนือขู่สหรัฐและเกาหลีใต้แทบจะรายวันนะคะ โดยในวันที่ 30 มีนาคม เกาหลีเหนือประกาศเข้าสู่ภาวะสงครามกับเกาหลีใต้และถัดมาค่ะ ในวันที่ 2 เมษายนเกาหลีเหนือประกาศจะเริ่มการเดินเครื่องเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ยองบอนเพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าและอาวุธนิวเคลียร์นะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้เกาหลีเหนือตัดสินใจปิดนิคมอุตสาหกรรม K2 ชั่วคราว ซึ่งถือเป็นสัญญาณนะคะ สุดท้ายในความร่วมมือระหว่างสองเกาหลีที่ยังมีให้เห็นอยู่ โดยไม่อนุญาตให้คนงานเกาหลีใต้เข้าไปในที่ทำงานในนิคมอุตสาหกรรม K2 นั่นเองค่ะ